นี่คือสุดยอดวันของคนอสังหานะคุณจิ๊บนะ เพราะมันมีอีเวนต์มาประดังประเดกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ รวมพลคนรักอสังหาเนาะจริงๆอสังหามีหลากหลายมุมมอง เราจะพามาดูกันว่าวันนี้เรามีคอร์สอะไรกันบ้าง
ใช่ ใช่ วันนี้มีสองคอร์สติดกันนะฮะจัดที่
นะคะ อยู่ห้องข้างๆกัน
เอ่อแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับ
ค่ะ
เข้ามาก็มีน้องๆ น่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนี่คือเป็นออฟฟิศอื่นที่ไม่ใช่ออฟฟิศผมแน่นอน น้องๆน่ารักแบบนี้นะฮะอ่าขอต้อนรับแล้วก็มีใบ
<laughs>
cer ด้วยนะ
ใช่ค่ะเรียนปุ๊บเลย
นี่คือคอร์สอะไรคุณจิ๊บ
คอร์ส Become the Agent ค่ะ เริ่มต้นอาชีพนายหน้า แล้วก็จริงๆมีพรุ่งนี้เป็นคอร์สนายหน้ามืออาชีพ เรียนจบได้ใบ cer ด้วยได้หนังสือด้วยนะคะ
นะนะครับ สุดยอดเลย ผมชอบออฟฟิศนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ มีแต่ผู้สาว
ที่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่มีตัวของคอร์สนะครับ เขามีเรื่องของแพ็กเกจอะไรให้ด้วยคุณจิ๊บ
ค่ะ อันนี้เป็นแพ็กเกจคือปกติลงขายอสังหาเนาะมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มอสังหา Living Insider ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทั้งนายหน้าคนอยากหาบ้านอยากหาคอนโดมาลงประกาศกัน อันนี้ก็คือเป็นสำหรับนายหน้าด้วยนะคะ มีแพ็คพิเศษในการที่จะซื้อลงโฆษณาอสังหา
ก็คือเรียนรู้ปุ๊บแล้วก็มีแพ็กเกจด้วยเลยนะครับ
อ่า ใช่ถ้าเป็นนายหน้าอยากใช้ก็คือเรามี training ให้อ่า
อ่าอันนี้แค่หนึ่งสัมมนานะ แต่มีสองสัมมนาด้วยกันนี่นี่สัมมนาแรกนะฮะนายหน้าศึกษาอีกอันหนึ่งก็คือคอร์สสร้างบ้านขายศูนย์ถึงหนึ่งร้อยล้านในยุคออนไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะข้างๆกัน ค่ะ
แต่ว่าเราจะไปแอบไปดูอันนี้ก่อนคุณจิ๊บ
ค่ะ เอาไปดูคอร์สนี้ก่อน ตอนนี้คือไม่ได้สอนไง
เออตื่นเต้นจังเลย อันนี้ใครสอนอยู่
ตอนนี้พี่ตาลซี
พี่ตาล
อี โอ Living Insider
พี่ตาลเหรอซี
ใช่
อี โอ ที่เขาเป็น dev ไม่ใช่เหรอเขามาสอนนายหน้าได้ไง
อ่าจริงๆ พี่ตาลเป็นทั้งนายหน้ามาก่อนนะคะ เป็นทำ developer ด้วย แล้วก็ตอนนี้มาทำแพลตฟอร์ม Living Insider
อืม
แอบไปดูใช่ปะ
ไม่
เข้าไปดู
เงียบๆคนเงียบๆนะคนเงียบๆนะอ่าพี่ตานี่คือของสุดยอดของสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เป็น ซี อี โอ Living Center และอดีตเคยเป็นนายหน้า
มาสอนเอง มาสอนเองเลย
สอนเองคือใครที่แบบว่า
ใช่หา หาตัวจับยากมาก
สุดยอดผมสู้ฮกลูกพี่นะฮะเยี่ยมเยี่ยมอ่า
จริงๆ จิ๊บสอนช่วงเช้าไปแล้ว
อืม
ตอนนี้อยู่ในช่วงเบรก แล้วก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราขึ้นเวทีพร้อมกันสามคน
อืม
นะคะ
ใช่ใช่นะครับ ก็ตื่นเต้นขึ้นที่คุณจิ๊บคุณตาลพี่ตาล
ค่ะ
ตื่นเต้นเลยนะฮะผมก็เป็นเล่นมุกตลกให้นะฮะ
ใช่ <laughs>
ส่วนห้องนี้ครับนี่
ห้องนี้เป็นสร้างบ้านขาย
คอร์สสร้างบ้านขาย นะครับ ก็จะแมนๆหน่อยเอเจนต์ก็จะเป็นผู้หญิงเยอะแบบแต่งตัว
ค่ะ สาวๆอืม
สวยๆ แต่สร้างบ้านขายเนี่ยมันแมนถึกๆนะฮะล่ำๆนะครับ
ค่ะ
ก็สอนโดยพี่เต้นะครับ ก็เป็นเจ้าของโครงการมูลค่ารวมเป็นพันล้านแล้วพี่เต้นะในเราเนี่ยครับ
ค่ะ ใช่นี่ เนื้อหาแน่นมาก อันนี้สี่วัน วันนี้วันที่สามแล้ว
อันนี้แค่สองวันนะไม่ถึงว่าสองวัน
สองวัน
แต่ถ้าสี่วันนั่นคือต้องสองเล่มคุณจิ๊บ
คือพูดเลย เรียกนี่คือไบเบิลในการทำสร้างบ้านขาย หนามาก
สองเล่มอ่ะบ้ามากเลยอ่ะแบบโอ้โห
สุดสุดยอด สามเล่มด้วยปะ
สองสองเออ
โอ้โห สุดแน่นสุดอะไรสุด
อ่ะแอบไปดูพี่เต้หน่อยว่าบรรยากาศนะครับเอเจนต์ชิลๆสุดสวยสุดสวยก็จะประมาณนี้อ่ะแต่เราดูสายถึกทึนนะฮะเข้าไปด้านใน
ใช่ <laughs> แอบเข้าไปดูเหมือนกัน
อ่ะไปดูไปดูเลย
อีกห้องหนึ่งโอ้ยทำไมอันนี้มีประตูสองชั้น
อ้าวอันนี้สองชั้นเดียวเหรอ่ะที่นี่สองชั้น
มา
อ่ะดูกันนะครับเดี๋ยวเงียบๆหน่อยนะฮะ
หนึ่งสองสาม
หลบหน่อยนะครับ อ่า นี่มี guest speaker เข้ามาด้วยนะครับ
อันนี้เป็น guest speaker อยู่
ก็เป็นการทำเรื่องของโครงการจัดสรรนะครับ เรื่องของดีไซน์ดีไซน์นะครับก็หน้าตาประมาณนี้
อันนี้สายวิชาการสายจริงจัง
วิชาการนะเข้มนะแมนแมนนะ เข้มเข้มแมนแมนคุยกันนะครับอ่าหมอวีสวัสดีนะครับ อ่า
ค่ะ
นี่คือหน้าตาคร่าวๆนะของสองสัมมนา
สองสัมมนาเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีจิบไปเป็น guest ของคอร์สสร้างบ้านขายด้วยพูดในมุมมองของการขายการทำการตลาด
ใช่ พรุ่งนี้เนี่ยมีพี่เม้งมาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
เม้งแนวราบหมื่นล้าน
โอ้โห
จะมาแชร์คอนเซปต์แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าให้นักพัฒนาเนี่ยเราจะสเกลตัวเอง
ว้าว
จากแบบเริ่มต้นแปดหลังเป็นจัดสรรขนาดเล็กเป็นจัดสรรขนาดใหญ่จนถึงบริหารหลายโครงการเลย
อืม พี่เมงนี่คือทำงานระดับบริษัทมหาชน
โอ้โหแกนี่แบบเรียกคุณท่านนะคุณท่านจริง
อืม ตัวจริงของวงการทั้งนั้นนะคะรวมพลคนรักอสังหานะคะหลากหลายสายนะคะวันนี้
ๆนะครับ นะ ได้เลยถ้าใครสนใจพวกอสังหาพวกความรู้เนี่ยจริง
ค่ะ
ผมคุณจิ๊บเองก็จะจัดสัมมนากันตลอดเวลานะครับก็จะมี่สัมมนาที่เป็นเด่นเรื่องนายหน้านะครับจับกับ
ใช อือฮึ
Living Insider นี่ขอดูนี่เลยนะ
ค่ะ
เป็นบูธนะครับ Living Insider กับทาง Wellness Estate
ค่ะ Wealthinet นี่คือ
Estate นะ
บริษัทจิ๊บเองบริษัทเอเจนต์นะคะ
อ่าแล้วก็ Living ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอสังหาชั้นนำของประเทศไทยอยู่แล้วเนาะก็ผม่ว่าเอเจนต์ทุกคนก็ต้องใช้อ่ะมัน่
ค่ะ ใช ใช
ต้องผ่านอ่ะเหมือนคนที่ซื้อเองก็ต้องผ่านด้วยนะครับงั้นถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับนายหน้าก็ต้องนี่เลยนะครับ
ค่ะ
Become the Agent ทั้ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์สอง
ใช่ค่ะก็มาเริ่มต้นอาชีพนายหน้าได้เลยสำหรับคอร์สนี้นะคะ
ครับแล้วถ้าเป็นของผมก็จะเป็นสร้างบ้านขายนะครับไม่ใช่ของผมของพี่เต้พูดผิดนะฮะแต่ว่าผมร่วมจัดด้วยกันก็เหมือนเป็นโปรโมเตอร์ให้โปรโมเตอร์มวย
ค่ะ ค่ะจริงๆพี่คิมมีคอร์สของตัวเองด้วย
นะฮะ ใช่ครับ
สิ้นเดือนนี้เต็มยังคะ
ใกล้แล้ว
ใกล้เต็มแล้ว
นะครับใกล้เต็มแล้วก็ของผมก็จะเป็นแนวลงทุนอสังหาถ้าใครชอบแบบนี้งานขายนะก็ต้องคุณจิ๊บเลยนะครับใครชอบแนวสร้างบ้านอ่าพี่เต้นะครับแต่ถ้าแบบเงินลงทุนก็เป็น Kim Property ก็คือถ้าแบบมีเครดิตนะอาจจะกู้เงินซื้ออสังหาได้ค่าเช่าเป็นบวกเลือกยังไงไม่ให้โดนโกงเลือกยังไงให้ได้คนเช่าที่ดีไม่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องมันมากเนี่ยการมีความรู้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าอสังหาแต่ละทรัพย์ก็เป็นหลักล้านนะฮะการเรียนคอร์สนิดๆหน่อยๆที่แบบทำให้เราเนี่ยลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆ
ค่ะ ลงทุน งานขาย งานสร้างบ้าน ค่ะ งานลงทุน อ่า ค่ะ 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 จริง ค่ะแล้วก็จริงๆใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอสังหาเรื่องอะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆตอนนี้เรามีสามคอร์สหลักๆนะคะก็จะเป็นนายหน้าสร้างบ้านลงทุนแล้วอยากรู้เรื่องอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะเผื่อเราจะหาตัวจริงของวงการเข้ามาอีกนะคะ
อืม อืม ได้ครับ ได้ก็ฝากคอร์สด้วยนะครับรุ่นยี่สิบสองของผมวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ add ไลน์ที่
ค่ะ นี้
add ไลน์คิม Property Live ข้างล่างได้เลยครับ
ค่ะแล้วก็มาเจอจิ๊บด้วยจิ๊บก็จะแวบๆมานะคะเจอกันค่ะ
บ๊ายบายครับ